สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel papaz นะคะ ก็ <laughs> ก็วันนี้นะคะ เรามาอยู่กับ skin สวยๆ ตัวละคร mage อุ๊ยตายละ ปัญญาอ่อน ทุกวันนี้ปัญญาอ่อนนะคะ เรามาดูอ่าวันนี้นะคะแพทจะพามาดู mage นะคะ แล้วก็ดู skin นะคะ ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ว่ามันจะสวยหรือเปล่าก็มันจะออกมาสวยมันจะออกมาดีหรือเปล่า ไม่ต้องพูดมาก เข้าเรื่องดูเลยค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็น ตัวผีเสื้อใน rov นะคะ
想要我的战斗都要勇往直前。
ตาลักปะ ตาลักตาลักที่สุดเลยนะคะ <laughs> นี่ แล้วแบบมีเหมือนกลีบดอกอะไรสักอย่างอะ ดอกกุหลาบหรอ ไม่สิดอกอะไรดอกท้อ ไม่รู้ว่าไม่รู้ดอกอะไรแต่สวยมาก แต่ยังไงเกมเนี้ย ถ้าใครเข้ามาสัมผัสจริงๆอ่ะ คุณจะตกหลุมรักการแบบเนี่ย การเล่นกับเมาส์ การเล่นกับเนี้ยเห็นไหมมันปึ้งปึ้งเห็นไหมเห็นมันสะบัดไหมคะ คือมันดีมากเลย โอ๊ยใจเย็นๆสิคะ อย่าเพิ่งชวนเล่นนะ <laughs> โอ๊ยนี่ไม่ยอมแพ้อีก นะคะ มาดู skin ดีกว่าว่า skin เขาจะเป็นยังไงนะ
小强要努力变强。
นี่อันนี้เป็นดาวเนาะนี่ดาวเป็นดาวเป็นดาว สวยเหมือนกันนะคะ ตรึงตรึง เนี่ยชอบจังเลยอ่ะกึกกึกกึก เวลาว่างๆไม่มีอะไรทำก็มาทำมาเล่นนี่นะคะมาตึ้ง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 เล่นเนี่ยค่ะ สนุกดี ดู skin ถัดไปค่ะ
一半高贵，一半纯情。
โอ้โห อลังการมากดู เหมือนมีเสียงกระพือปีกด้วยใช่ไหม สวยมากเลยนั่นจะเป็นเทพีแห่งสายฟ้าหรอ คือต้องเป็นเทพอะไรสักอย่างใช่ไหม เขาต้องเออเขาต้องมีแบบมีเทพอะไรเป็นไอดอลแล้วเขาจึงมาทำแบบนี้ มีเทพอะไรเป็นแรงบันดาลใจหรือมีตัวละครอะไรเป็นอุ้ยสวยจังเลยมันมีในหนังหรือเปล่าคุณ ถ้ามีอนิเมะเรื่องไหนมีตัวนี้นะคุณบอกเลยแพทจะไปดู ขนาดเออมีคนแนะนำอนิเมะใช่ไหมว่าเออมันเหมือนกับ เรื่องนี้เรื่องที่มันเป็นสงครามอะไรสักอย่าง เป็นอนิเมะที่แบบมีพลังอะสมัยซามูไรนินจาอะไรนั่นอะเออแพทก็ตามไปดูนะคะ เออก็ดูได้จะจบซีซั่นหนึ่งละ แพทชอบนะใครมีอนิเมะแนะนำที่แบบเออตัวละครในนี้มันเหมือนอนิเมะตัวไหนก็ ทิ้งไว้ให้ได้ได้นะคะเดี๋ยวแพทจะตามไปดูนะคะ โอ้ยสวยจังเลยคุณแบบแล้วดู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 มีฟ้าแบบแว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 บข้างหลังอะ เทพีแห่งสายฟ้าสวยอะ วิหกสายฟ้าเหรอ สวยจังเลยไปดู skin ถัดไปค่ะอุ้ยสวยจังตัวเนี้ย
爱他，陪伴他，矢志不移，
อ๋อ เรดูเป็นเจ้าสาว เจ้าสาวแสนสวย เจ้าสาวแสนสวย สอเสือ <laughs> เมื่อก่อนนี้รอชอบรอเพื่อนนะ เพื่อนมันพูดสอเสือไม่ชัดนะสอเสือ <laughs> ชอบสวยจริงด้วยนะ เดี๋ยวตึงตึงตึงอุ้ยข้างหลังยังเป็นแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเออยังยังยังได้อยู่นะ เฮ้ยก็ดีจังเลยอ่ะเขาทำดีเนาะ จีนเขาก็ทำดีนะเขาตั้งใจทำอ่ะไม่ได้เขาทำแต่ของกอล์ฟเขาทำอะไรก็ดีไปหมดเหมือนกัน เนี่ย อ๋อดูตัวถัดไปดีกว่าเป็นตัวอะไร
凛冬已至。
นี่นักเวทน้ำแข็งนะ ซึ่งก็ไม่เคยจำชื่อมาได้สักทีใน rov อ่ะ <laughs> เรียกแต่ว่านักนักเวทน้ำแข็งนั่นแหละ อ่ะ แค่นี้ก็อุ้ยนางก็
故乡的梅花
หน้าอกหน้าใจนางก็มีนะ
开了吗？
อย่าไปว่าอย่างนั้นนะ ดูตู้มเลยจะหลังแอ่นนะหลังจะหักอ่ะเออดู skin ดีกว่า
凛冬已至。
นี่มันก็เป็นเอลฟ์เลยมันเป็นเอลฟ์ พูดผู้อ่ะรักษาผืนป่านะคะดู สวยเนาะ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  โอ้ย ขอสักครึ่งนึงได้ไหมตรงตรงในอกอะอะไรติดอกอะขอครึ่งนึงได้ไหม <laughs> ดู skin ถัดไปดีกว่า
心已经。夏日阳光，舞台中央，我才闪亮。
โอ้ยเป็นนักร้อง ช้างยอมาเกช้างช้างอะ ไม่ได้ขับอะไรขำตัวเองขำตัวเองว่าร้องมั่วๆเออเอาทำนองมันแล้วอ่ะร้องไว้ร้องไม่ได้ก็ดำน้ำเอาแล้วกัน สวยเนาะเท่เนาะดู สวยอ่ะอุ้ยทำไมมีแต่ตัวสวยๆจังเลยอยากได้สักอันนะแต่ไม่มีขายเหมือนเดิมนะเห็นไหมเนี่ย ไปดู skin ถัดไปค่ะ
身作彩凤双飞翼，心有灵犀一点通。
โอ้โห ตัวนี้มันอลังเกินไปแล้วตัวนี้จิกหมอนจิกหมอนนอนเสือเลยโอ้โหมันแบบ สวยเนาะอุ้ยเนี่ย ประเทศไทยน่าจะมีชุดอ่าชุดเช่าที่เป็นแบบเนี้ยเนาะเป็นร้านเช่าชุดน่ะเออ ถ้ามีงานอะไรอ่ะ เออเช่าชุดตัวนี้มาให้ฉันอ่ะฉันเดินเลยฉันยอมฉันขอเดินตากแดดสักเออทั้งวันก็ยอมนะสวยมาก สวยจริงๆสวยจริงๆสวยแบบ โอ้ชุดมันดีอ่ะเนาะแล้วแล้วเนี่ยในความเป็นจริงเราจะทำได้ไหมไอ้ตรงแบบเนี้ยตรงระบายแบบฟึบฟึบใสๆแบบเนี้ย โอ้ยสวยจังเลยดูอุ้ย เนี่ยแล้วถักเปียแบบนี้ด้วยอ่ะ อยากหัดถักเหมือนกันนะ เนี่ยโอ้ยสวยจังเลยอ่ะโอ้ย เป็นอะไรเขาเรียกเป็นอะไรอ่ะเป็นนกเหรอ เป็นฟีนิกซ์เหรอนกเพลิงเหรอ สวยเนาะสวยเนาะโอ้ เริ่มมาตั้งแต่เป็นนักเวทน้ำแข็งนะที่ซึ่งมันพี่ไม่มีอะไรนะคะเขาก็เอาดีไซน์มาแล้วแบบ สุดยอดยอมยอมยอมใจคนคิดจังเลย ถ้ายิ่งยิ่งคนคิดเป็นผู้ชายนะแบบโอ้ยคุณเอาสมองส่วนไหนคิดทำไมคุณ งานคุณดีเนาะคุณโอ้ยดูแบบโอ้ยดีมาดูตัวถัดไปดีกว่า อ่ะลุงลุง ลุงคิวดอเราดูแล้วเราไม่เอาเราไม่ดูเราไปที่อื่น
永远是下一把。
ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นอ่านนักเวทเป็นเมดมาใหม่นะคะ ก็เขาเรียกกันผัวเมียเออคู่ผัวเมียนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตำนานอะไรสักอย่างหรือมันจากหนังเรื่องไหนสักอย่างหรือเปล่านะคะ ที่มีตำนานอะไรแบบนี้นะคะแพทก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่แบบ เนาะ แล้วทำไมไอ้ตัวนี้ไม่ไม่ไม่ใช่มนุษย์แล้วแบบมีมีเมียเป็นแบบเนี้ย หรือว่าเขาเป็น บริการดเหรอ เป็นองครักษ์เหรอหรือยังไงอะ เนี่ยดู เท่เนาะดู skin ดีกว่า
独一无二的魂灵。
อืม เหมือนจอมมารเนาะ อันนี้ก็เป็นเหมือนไพ่แล้วก็มีภรรยาเป็นตุ๊กตานะตุ๊กตาไข่ลานเนาะ เออก็ดีมีแต่เลขสามทั้งนั้นเลยอ่ะทำไมต้องเป็นเลขสามอันนี้เลขสอง เลขหนึ่งตรงนี้เนาะหนึ่งสองสามโอเค อืมตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะมี skin หนึ่ง skin ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะอ่ะไปดูถัดไปดีกว่า
今天是对面的坏日子。
มาดูยังอ่ะตัวเนี้ยดูแล้วเนาะเออดูแล้วไปตัวไปถัดไป
见过我家那只可爱的宠物吗？
อ่ะตัวถัดไปตัวถัดไป
它的名字叫大。这么直白的盯着浅神，
อันนี้ก็ดูแล้วอ่ะ
好羞涩哦。
ดูแล้วก็ดีอีกนะเห็นมีคนบอกว่าเนี่ย
今夜我就是你的圣诞礼物，喜欢吗？
เนี่ยคริสต์มาสเนี่ยน่ารักเขาบอก เนาะไปก็เหมือนกันแบบ ดูหน้าดิดูหน้าดูอะไรสิดูแบบตรงนี้สิโอ้ย โอ้ยสวยน่ารักจริงน่ารักจริงดูตัวถัดไป
该我上场表演了。
นี่หลวงพี่ <laughs> ใครจำคลิปหลวงพี่ได้นะคะเออ เออถ้าใครจำคลิปหลวงพี่ได้นี่ขำมากเลยนะเนี่ยหลวงพี่เนี่ย แพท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 เล่นตัวไหนนะทำไมแพทหลวงพี่จังบ่อยจังเลยอะคลิปนั้นอะตลกอะเนาะเออหลวงพี่หลวงพี่ ตัวนี้นะคะ
啊！原谅我一生放浪不羁，爱自由。
โอ้เป็นล็อกล็อกสตาร์นะคะ
这个这个这个转。
ชุกกระชุกกระชุกกระเจ้าเฮ้ย <laughs> เท่เท่เท่อ๋อแล้วก็
来，听离歌替对面奏响离歌。
สำหรับอ่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาดู ช่องแพทใหม่ๆนะคะที่เขาเอาไปเทียบกันอ่ะเขาไม่ได้เทียบที่ตัวละครที่รูปลักษณ์ตัวละครนะคะที่เป็นเหมือน rov อ่ะที่แพทพูดที่ว่าตัวนี้เป็นตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นเนี่ยก็คือแพทเทียบจาก skill นะความสามารถนะที่มันคล้ายกันแพทก็เลยคิดว่าเออตัวนี้น่าจะเป็นตัวอ่าอันนั้นอันนี้อันนี้ใน rov นะคะของเกม LOK เนี่ย เนาะ อ่ะไปดู skin ดีกว่า
该我上场表演了。
อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ แค่เป็นสีเป็นเปลี่ยนสีม่วงนะ ก็กลายเป็นสีแดง อ่ะ ไปตัวถัดไปตัว
该我上场表演了。
นี่เหมือนโจ๊กเกอร์เลยเนาะ โจ๊กเกอร์หลวงพี่ พอหลวงพี่สึกออกมาหลวงพี่เขาก็เนี่ย มาเป็น rockstar หรือว่าหลวงพี่เป็น rockstar ก่อนแล้วหลวงพี่ก็ไปสึกไปบวชไปบวชนี่เหรอ <laughs> เราอย่าไปยุ่งเรื่องหลวงพี่แล้วกัน
原谅我一生放浪不羁，爱自由。这个这个这。
ตัวถัดไปดีกว่าค่ะ
天下如棋，
อ้านี่ไง นี่ไงนี่ไง
一步三送。
นี่ไง นี่ไง บอกเลยนะ ใครก็ตามนะ อย่ามาแย่งนะ นี่คือสามีในอนาคตของแพทนะ เข้าใจไหม <laughs> นี่ อ่า อีดีที่สุดเลยที่รัก ชอบ ชอบ ชอบมาก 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 ชอบคนแบบเนี้ย
天下如棋，
ดูมีมาดเนาะไปกับตันนี่ยิ่งแบบ
一步三送。
เออ ดีจังเลยอ่ะ เดี๋ยวชอบหมา ชอบหมา โอ้ย ดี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  ดูแผ่นหลังสิคะ ออกแบบมาดีมากแล้วดูข้อมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมีไฟไฟแสงแสง ปึ้ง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  <laughs> มาดูถัดไปเลยค่ะ บ๊ายบายที่รัก บ๊ายบาย
清扫魑魅魍魉，乃强迫症最佳治疗法。
นี่นะคะ ตอนนี้นักเวทดึงดูด เอ่อ ตอนนี้นะเพชรว่ามันแทงไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก เลือดมันน้อยนะ ไปดูตัวถัดไป
天上天下，唯朕独尊。
ตอนนี้นะคะที่ทุกคนนะคะถกเถียงกันนะคะว่าเจ้าแม่นากีนากาอะไรสักอย่างอะนะเออไม่มีได้ไง นี่นี่ค่ะมีค่ะมี นี่ไงตัวนี้แหละ ตัวนี้คือเจ้าแม่นากีนากา เจ้าแม่นาคีอ๋อไม่ใช่ เจ้าแม่นากีนากานั่นนะคะมันเจ้าแม่อะไรนะแพทก็จำไม่ได้นะแพทก็พูดไปนะ เราตกลงกันแล้วนะคะ ว่าแพทจะพูดอะไรตัวไหนก็มันก็สิทธิ์ของแพทนะคะ มันเป็นความคิดของแพทเนาะคือแพทจำชื่อจำอะไรเขาอะไรไม่ได้นะแพทก็พูดพูดไปตามที่แพทจำขึ้นมาได้นะเออบอกได้แค่นั้นค่ะ <laughs> คือว่าแพทก็ความจำสั้นเหมือนกันก็จำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะนี่ตัวนี้คือเจ้าแม่นากีนากาของเรานะคะอ่ะดู skin ของนางดีกว่า
天上天下，唯朕独尊。
อันนี้เหมือนเหมือนอะไรเหมือนเอลวิสปะใช่ไหมนี่ไงมีเพลงด้วยอ่ะดูเป็นเพลงด้วยเป็นเพลงเป็นเพลงเออตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ไม่มีขายเนาะจะเป็นสุ่มในลอตเตอรี่ก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้นะแพทก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันเออจะมีกิจกรรมกิจกรรมเขาแหละแพทก็ไม่รู้นะมันเป็นภาษาจีนอะเนาะแต่ก็เท่ดีเท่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 จะไม่นากานะทำไมเซิร์ฟ rov เอามาทำเป็นตัวปกตินะทำไมเซิร์ฟนี้เป็นตัวพิเศษอะเนาะเออมันก็แปลกเหมือนกันนะสกง skill ซี่เท่ากันไหมเนี่ยมันก็ไม่ได้ห่างกันมากนะอ่ะตัวถัด skill ถัดไป skin skin ถัดไป
天上天下，朕独尊。
นี่อันนี้แบบ วันใจชำรุดมนุษย์ค้างคาว นี่ติ๊กชิโร่ก็มาเลย ฮ่าฮ่า <laughs> เออ นี่เท่มากเลยอ่ะ ดู หัวจุกหัวหงอนได้ดูอ๋อดูคิ้ว ตาคม เส้นผมแล้วก็ทำให้ไล่กระเป๋า <laughs> เริ่มมัวละ เริ่มรัว เริ่มรัว เริ่มรัวนะคะ นี่น่าเท่จังเลย อ่ะ skin ถัดไป
天上天下，唯朕独尊。
เอ้ย ดีจังเลย อุ้ยดาวตกดาวตกดาวตก เอ๊ะ ทำไมคนสมัยนี้เขาไม่ค่อยรู้เรื่องอะ กดปฏิเสธไปครั้งหนึ่งเขาก็ยังไม่พอใจเหรอ เขาจะให้กดปฏิเสธถึงสามสิบครั้งหรือไง <laughs> นี่นี่นี่อุ้ยเขานั่ง อ๋อเดี๋ยวนั่งอะไรลอยได้เหรอ โอ้ยมีดอกกุหลาบสีสีน้ำเงินนะคะ ก็สวยดีเนาะ ก็ถือว่าเท่ใช้ได้อยู่นะคะ ก็ดูตัวถัดไปเลยดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นเมดนะคะ แล้วก็แพทก็ยังไม่รู้ด้วยว่ามันเหมือนตัวอะไรเนาะ ก็ยังไม่เคยเล่นนั่นแหละ จริงๆอะยังไม่เคยเล่นแล้วก็ยัง ยังเคยเห็นเคยเห็นคนอื่นเล่นแต่ ก็ยังเทียบกับ rov ยังไม่ได้ว่ามันเป็นตัวอะไรนี่แพทก็ยังไม่ขอเทียบแล้วกัน ตัวถัดไปเลย
奉我为主。
เออ นี่แหละ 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 ที่ทุกท่านถามหานะคะ ก็คืออีอีลูเมียนะคะ อีลูเมีย อีลูเมียนั่นเองนะคะ คือแบบนางคือดีมากแล้วแบบเซิร์ฟนี้คือ โอ้ย แล้วดูตรงลากๆตรงนี้ ตึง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  แม่แม่แม่ นางเหมือนนางคือราชินีอะค่ะนางคือราชินีนางคือฮองเฮาอะ นางคือฮองเฮาอะค่ะ ดู skin ดีกว่า ดู skin ดีกว่า อีลูเมียนะคะ ตอนนี้คืออีลูเมีย
朕很中意你。
เห็นไหม นั่นคือจักรพรรดิน่ะจักรพรรดิดีๆนี่เองอ่ะ และนั่นคือตัวที่หาซื้อไม่ได้นะคะ ต้องไปลอตเตอรี่หรือว่าไปกิจกรรมพวกนี้ถึงจะเออมีโอกาสได้ซื้อนางนะคะ นี่เท่ไหม สวยเนาะ ดูมีสง่าราศียังไงก็ไม่รู้อะดู โอ้ยดีเลยอ่ะ ฮ่ามีความสุขนะทุกครั้งคลิปคลิปอ่ะคลิป skin เนี่ยคือแพทมีความสุขที่สุดนะคะ คือชอบอ่ะแล้วแบบ นี่ต่อใจอ่ะคุณมันแบบมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเอื้อมเอื้อมถึงน่ะ แต่ละชุดแต่ละอะไรแล้วแต่ละแบบโอ้ยมันเหนือความคาดหมายเหนือความจินตนาการเราแล้วแบบ ดีอะค่ะ เออดู skin ถัดไปค่ะ
潮水是我的触手。
นี่แหละไฮไลท์ นี่แหละไฮไลท์ ดูสิคุณ โอ้ยดูดูตรงนี้มีมีเหมือนเส้นเลือดแล้วมันมีน้ำแสงแสงหน่อยแม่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 ประมาณนี้ เขาทำดีเนาะเขาทำดีเนาะเออ สวยด้วยอะดู แล้วมีปีนเพียบพับพับ พับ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  เหมือนเหมือนปลาเหมือนขี้ปลาเลยอะ นี่นะคะ คืออิลูเมียนะคะ คือราชินีคือนางพญาคือจักรพรรดินีของเกมนี้นะคะ เออ แน่นอนแพทยกให้มันเลยนะคะ เออตำแหน่งทุกตำแหน่งก็เหมือนกันนะคะ แพทคิดมาเองเนาะไม่ต้องซีเรียส <laughs> อย่าเอาอะไรมากกับแพทนะคะ สวยเนาะแต่แต่เล็บนางเป็นแหลมๆมาก เนี่ยหน้าสวยมากแต่ทำไมมีแหลมๆคมๆตรงเนี้ยน่ากลัวเหมือนกันเนาะ แต่ก็ทำมาดีนะคะทำมาดีนะ ไปตัวถัดไปเลย
最强大的魔法是语言。
โอเค นี่แหละสามีหัวเขียวของแพทนะคะ สามีหัวเขียวก็อ่าสามีนาตอนย่านั่นแหละ สามีก็คือเราก็ตั้งกันมาเองนะ เพราะว่ามันเป็น skill จับอะ ulti อะเออ มันใช้คู่กับนาตอนย่าได้ดีนะคะ ก็นี่แหละ ก็เลยตั้งให้เป็นสามีหัวเขียวนะคะ สามีหัวเขียวคือสามีของหัวเขียวนะ หัวเขียวก็คือนาตอนย่า เอ้ย เฮ้ย เหมือนพูดซ้ำเลยอะ <laughs> เออ นั่นแหละอ่านดู skin ดีกว่า
好奇心会害死猫。
อ่า ตอนนี้เหมือนแลดูเป็นบาทหลวงนะคะ เหมือนแบบ เออเหมือนบาทหลวงนั่นแหละเหมือนหลวงพ่อนะคะ ในโบสถ์นะ อ่ะเท่ดีนะหลวงพ่อ ไปไปตัวต่อไป เอ้ย skill ถัดไป
我思故我在。
อันนี้ดูเหมือนอินเดียอินเดียหน่อยอลาดินอาหรับอาหรับหน่อยนะคะ อียิปต์อียิปต์เนาะ นี่นี่มีมีดนี่เนาะ มีพกแบบนี้เนาะ ลงอักขระด้วย แล้วดู เนี่ยมัน มัน มันไม่ชอบตรงเนี้ย เหมือนซิกแพคปลอมอ่ะเนาะใช่ไหม เออ เป็นซิกแพคแล้วก็มีเสื้อมันแนบกับเนื้อเกินไปอ่ะ เออ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยตัวเนี้ย ตัวถัดไป
真的会有人选择阿福吗？
นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือเวททรายของเรานะคะ เวททรายชื่ออะไรอ่ะ อาซาดหรอ อาซาด อาซาด อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ตัวเวททรายจำจำไม่ได้อ่ะ เออจำไม่ได้ นะคะ ตัวเวททรายของเรานะ ก่อนจะเป็นทรายก็เป็นน้ำมาก่อนนะคะ สวยไหม เออ ก็เกม Garena เขาก็ คิดดีนะว่าเอาเอาไปแบบตัวนี้เป็นตัวต้นตัวต้นแบบเป็นตัวนักเวทน้ำเนี่ย แล้วเอา Garena เขาก็เปลี่ยนเป็นเป็นทรายอะ เออ คือแบบดีเนาะเขาก็มีความคิดแบบกลับด้านนะคะ อ่ะ ไปดู skin ดีกว่า
真的会有人选择阿福吗？
skin นี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่นะคะ นอกจากเสื้อผ้าเนาะ เปลี่ยนเสื้อผ้านิดหน่อย เปลี่ยนชุดนิดหน่อยเอง ไม่ได้เปลี่ยนมากด้วย เนี่ยขึ้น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 ตรงเนี้ย กิ๊กๆตรงทับตรงเท้าเนี่ยเฉยๆ แหกดีจัง โอ้โห แล้วอัมเบลเลอร์เลยอะ <laughs> เออ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ไป skin ถัดไปค่ะ
真的会有人选择阿福吗？
นี่ เป็นยังไงแล้ว โอ้โห สีแดง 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 ชุดก็เป็นชุดแบบเดียวกันหมดเลยเนาะ ไม่ค่อยครีเอทีฟเท่าไหร่เลยอะ แค่เปลี่ยนสีเนาะ อืม ไม่ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แปลว่าตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่นางดูเซ็กซี่นะ นางดูเหมือนไม่เป็นแหม่มๆไงก็ไม่รู้อะ เออ นางนางนี่ โอ้ย แต่ก็มันเริ่มเทิมเหมือนเดิม <laughs> ไป ไปดูตัวถัดไปค่ะ
强者生，弱者死。
แน่ลุงของเรานะคะ ลุงตัวนี้มันชื่ออะไรนะ ตัวขี่มังกรอ่ะ ชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้ละ เออ ชื่อนั้นแหละ ชื่อนั้นแหละนะ จำไม่ได้เท่าไหร่นะ ตัวขี่มังกรที่มาใหม่อ่ะ <laughs> ตัวนั้นแหละ นะ ดู skin ลุงแกดีกว่า
破坏是为了更伟大的创造。
โอ้โห นี่คืออาเซียนะคะ อาเซียนะ อาเซีย โอ้โห ป๊าป๊าค่ะ ป๊านะ เป็นป๋า เป็นป๋าหน่อยเนาะ อ่ะ ไม่ดูเบอร์นะ ตัวนี้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่อะไรเท่าไหร่ ไม่อยากไปชอบดูคนแก่นะคะ เออ ตัวถัดไป
人家这么可爱，当然是男孩。人家这么可，人家这，人家这么可爱，当然是男孩子。
อ้าว ตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวอลิสนะคะ อลิสนั่นเอง อลิส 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 นะ ก็ดู
你们也熟吗？
ดูโง่ๆเนาะ ดูหน้าตาดูโง่ๆนะ
神秘在地球时代邂逅过。
แบบดูไม่อุ๊ย เธอเขินเป้าเธอด้วยเหรอ ทำไมอ่ะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเนี่ย เอาเอาดีๆ
这身造型是从地球时代搬来的，帅不？
อะไรขาวๆอย่างเงี้ย <laughs> ดู skin ดีกว่า
人家这么可爱，当然是男孩子。
เสียงก็เป็นผู้ชายเนาะ แต่ แต่ทำไมดูเหมือนผู้หญิงจังเลยอ่ะ
你们也熟吗？神秘在地球时代邂逅过。
อุ้ย อะไรอ่ะ เท่จัง ดู skin ถัดไปค่ะ
人家这么可爱，当然是男孩子。
อันนี้นะเหมือนกินนารีเหมือนกินนอนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าดูปีกดีมากนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มีปีกตรงเนี้ย แล้วก็ถอดปีกถอดหางเล่นน้ำนะคะ แล้วก็พานเขาก็มาเอาอ่า เชือกพญานาคนะมันเชือกพุทธาเชือกเชือกอะไรพญานาคอะไรสักอย่าง <laughs> มามามาก็มาคล้องเอา <laughs> แล้วก็มี skin ที่แพทมีนะคะ คือ skin นี้
人家这么可爱，当然是男孩子。
skin ราชาพูดนะคะ นี่ โอ้โห น่ารักฟงฟิงสวยแล้วแบบ ดูแสงดูอะไรแบบ โอ้ยมันเรืองแสงอะคุณดูแสบตาเลยเนาะเขาทำดีเนาะเขาทำมุมดีนะคะ เนี่ยมุมไม่แสงมากแล้วมุมแบบเนี่ยมุมใกล้มุมไกลเขาทำกับกล้องเขาเล่นกับกล้องได้ดีมากเลยเกมเนี้ย ยอมรับยอมใจยอมใจสุดยอดจริงๆนะคะ ไปดูตัวถัดไปเลย
拥有了青春，也就拥抱了永恒。
ว้าตอนนี้เพิ่งเล่นไปนะคะ อันบัลเริ่มนะคะ เราไม่ดูเราไม่ดูเธอเราดูเธอแล้ว ไปถัดไปถัดไป
生存还是死亡，这是个问题。
นี่เป็นไงเป็นไง หล่อปะนี่ตัวพิษนะคะ ตัวพิษตัวพิษตัวพิษนะคะ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ตัวพิษใน rov อ่ะ เออ อันนี้ก็ใช่พิษเหมือนกันนะคะ แต่ดูหล่อกว่าเยอะหล่อกว่ากันเยอะเลย ทิ้งขาดทิ้งขาดนะ แต่แผลจะเยอะไปไหนน่ะฮะแผลเยอะไปไหนไอ้ว่าเปิดหน้ามันต้องหล่อแน่นอนเลยเนาะ ชอบอะไรแบบเนี้ย ลึกลับดีดูหล่อแล้วดู skin ดีกว่า
生存还是死亡，这是个问题。
ตัวนี้พิษสีแดงนะคะ คลุมด้วยหน้ากาก หน้ากากเป็นรูปรูปปากอะเนาะ น่ากลัวเหมือนกันนะ แต่ก็ แต่ก็ดูหล่ออะอุ้ยหุ่นแบบนี้ก็โอเคนะคุณ <laughs> ดู skin ถัดไปดีกว่า
生存还是死亡，这是个问题。
นี่ คุณรู้ไหมแพทเห็นครั้งแรก skin เนี้ย แพทคิดถึงใคร แพทคิดถึงซีซ่า ซีซ่าคลาวอะค่ะ ซีซ่าที่ในในเรื่องวันพีซอะเกาะพังฮาซาร์ดอะเออ นั่นแหละ แพทคิดถึงแพทเห็นแล้วแพทคิดถึงไอซีซ่าทำไมก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่แพทคิดถึงไอซีซ่ามาก เห็นแว็บนึงแล้วอุ๊ยนี่มันซีซ่าคลาวนี่นาวันพีซเออ นี่ เหมือนมากนะคะ แต่ก็ แต่แพทไม่ชอบนะหุ่นแบบนี้เหมือนแก่แล้วอะดู skin ถัดไปค่ะ
生存还是死亡，这是个问题。
นี่แหละ คือที่สุดนะ ดูสิคุณแบบหล่อมาก แล้วถืออะไรเนี่ย แล้วเท่ด้วยแบบโอ้ยเหมือนคุณหมอเหมือนแพทย์อะไรก็ไม่รู้อะดู อันนี้คือ โอ้ยนี่คือหล่อคือดีจังเลยอะสีผมสีทองแล้ว หุ่นแบบเนี้ย เนาะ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 โอ้ยขนลุกอีกแล้ว เอ้ยดูตัวถัดไปเลยดีกว่า ไม่ไหวแล้ว
可以怀疑我的人格，
นี่ค่ะ
不许侮辱我的造型。
นี่แหละคือนักเวทไฟที่แพทคิดถึงนะคะ นี่คือนักเวทไฟนะคะ ที่แพทซื้อมาเรียบร้อยแล้ว เนาะแล้วก็วันที่ ยี่สิบ นี้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาก็น่าจะอัปเดตแบบว่าปรับ skill นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ไอ้ตัวนักเวทค้างคาวนั่นแหละ แพทซื้อมาสองตัวแล้วเขาก็ปรับพร้อมกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะปรับให้โหดขึ้นนักเวทค้างคาวก็จะปรับให้โหดขึ้นนะ แต่แพทก็ยังไม่ได้เล่นเล่นนะคะ ลองดูวันที่ ยี่สิบ นะคะ ว่าเขาจะปรับจริงไหม หรือว่าแพทมโนไปเองนะคะ ก็เออได้ดูแล้วใช่เหรอเนี่ย ใช่ไหมไอดู skin ดีกว่า
玩弄乾坤是很有成就感的事。
นี่ นี่ก็เหมือนกัน นี่คือคิสรุอ่ะ นี่คือลิงเหลืองอ่ะ นี่คือพลเอกคิสรุอ่ะ จากเรื่องวันพีซอ่ะ ใช่ไหม ใช่เลย นี่คือคิสรุ เนี่ย ความยุติธรรมเนี่ย ปักอยู่ข้างหลังเนี่ย เออ นี่คือพลเอกคิสรุ คุณ ดี ไอตัวแรกเป็นอะไร อาคาอินุใช่ไหมไฟตัวแรกอะตัวนี้ก็เป็นคิสรุนี่ไง มาดูตัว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  skin ถัดไปค่ะ skin ถัดไป
愿意做我的新娘吗？
เฮ้ยเดี๋ยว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  มัน combo กันใช่ไหม ไอตัวนี้กับไอตัวนั้นมัน combo กันใช่ไหมคือไอตัวนี้มันแต่งชุดเหมือนชุดเจ้าบ่าวแล้ว แล้วดูตรงนี้ แล้วมันก็ส่งดอกไม้ไปแล้วดอกไม้ก็ตกลงมาหา ไอตัวนั้นอะตัวตัวแรกตัวแรกๆอะไอตัวผีเสื้อ ใช่ไหม มัน combo กันใช่ไหม คุณตอบแพทสิ <laughs> เดี๋ยวนะ
可以怀疑我愿意做我的新娘吗？
อ่ะดูดู อ้าวส่งดอกไม้ไปแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ
小强，
ปึ๊บ
黑暗，欢迎回家，
แล้วก็รับนี่ไง
修一大人。
นี่ไง โอ๊ยเธอทำบุญด้วยอะไรอ่ะยังเด็กอยู่เลยแล้วแต่งงานแล้วอ่ะคุณแล้วโอ๊ย อิจฉา คุณดูสิ อิจฉาเนาะโอ้ยดีจังเลยมีสามีโอ้โหคุณตัวเล็กมากเลยฉันว่าพ่อกับลูกอ่ะเออจริงๆแพทว่าพ่อพ่อกับลูกละ <laughs> เออดูดูตอนถัดไปถึงไหนแล้วอ่ะ จบหรือยังอ่ะหมดหรือยังอ่ะยังไม่หมดเดี๋ยวนะทอนย่าเนอะตอนย่าของเรานี่เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยสมุดมันดิ้นได้สมุดมันดิ้นได้ที่เคยพูด เห็นไหมเหมือนสูตรมีชีวิตเลยอะดูโอ้ยน่ารักอะทำหน้าทำต่ำตึ๊บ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 ทำตามทำตาม <laughs> อุ้ยไม่เห็นน่ารักเหมือนมันเลยอะเนี่ยอันเนี้ยน่ารักมากเลยตึ๊บตึ๊บ แต่ตอนย่าตัวนี้น่ารักมาก โอ้ดีจังเลยอะงั้นดู skin ถัดไป
一不小心就干掉了个大家伙。
อ๋อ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  ออกมาจากสมุดอุ้ยทำท่าเนี้ยอึ๊บจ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 ึ๊บ น่ารักอ่ะน่ารักน่ารักอ๋อดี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  มา skin ถัดไปเลย
厨娘当家。
เชื่อว่า skin นี้ต้องมี The Pizza Hut เป็นสปอนเซอร์แน่นอน เพราะดูนี่ชื่อชื่อ Pizza Hut เอ่อ Pizza Hut เป็นสปอนเซอร์ตัวนี้อ่ะ น่ารักเนาะดูอุ้ยดูดูน่ากินด้วยอ่ะดูดู โอ้ยหิวจังเลยอ่ะหิวจังเลยเออหิวแล้วนะรีบรีบทำจบไปไปตัวถัดไป
请尽情吩咐妲己，
นี่ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ
主人。请尽情吩咐妲己，主人。
นะตัวปกติคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือตัววีราวีราค้างคาวแห่งยมโลกของเรา นะซึ่งมาแบบนี้ก็จะเป็นจิ้งจอกแล้ว จิ้งจอกสาวแสนสวยนะคือปีศาจจิ้งจอกที่รอกินหัวใจของผู้ชายที่หลงเข้ามาในป่าไผ่ <laughs> มันโนไปไกลแล้ว ดู skin เลยดีกว่าค่ะ
请尽情吩咐妲己，主人。
skin ตัวนี้น่าจะเป็น maid นะน่าจะเป็น maid หรือว่าเป็นแดนเซอร์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็สวยเหมือนกันเป็น
妲己
จิ้งจอกเหมือนกันนะคะ
一直爱主人，
skin ถัดไปเลย
因为被设，请尽情吩咐妲己，
เออใช่ละอันเมื่อกี้อะเป็นแดนเซอร์ไอ้ตัวเนี้ยเป็นนักร้อง
主人。
แน่นอนดูสิ
尾巴
นี่จ๊ะหรือเปล่าเนี่ย
不只能用来挠痒痒哦。
ใช่จ๊ะไหมเนี่ย คันอูไม่ดูเป็นอะไร <laughs> ดู skin ถัดไปเลยดีกว่า
请尽情吩咐妲己，主人。
โอ้ยตัวนี้ เห็นตัวนี้คิดถึงลูซี่อะลูซี่ใน Fairy Tail อะค่ะ เนี่ย มีกุญแจด้วย กุญแจนักษัตร กุญแจเทพดวงดาว
妲己
<laughs> เออดู skin ถัดไปค่ะ
一直爱主人，请尽情吩咐妲己，主人。
skin นี้เป็นเป็นจิ้งจอกที่อุ๊ยแล้วแล้วเด้งดีจังเลยนะเนี่ยหน้าอกก็เด้งดีจังเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
尾巴不只能用来挠痒痒哦。
ดูดูดู หมั่นไส้ไม่ดูละ ดู skin ถัดไป
Live your passion.
โอ้ยตัวนี้ดีอ่ะ ตึ้งตึงตึ้งเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเต้นแบบอะไรนะตัวเนี้ย สไตล์อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วอะแต่เท่อะดู skin ตัวสิโอ้ยอยากนะอยากโดนอยากนะอยากนอนโอ้ยสวยจังเลยเออดูดูดูเหมือนมีแสงสปอตไลท์ด้วยแต่ในเนี้ยแสงสปอตไลท์ส่องด้วยอะเออเขาเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะคะ ชอบอะเกมเนี้ยสุดยอดมากนะคะ League of King นะคะ League of King นะคะ ใครยังไม่โหลดก็โหลดนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ ก็วันนี้ก็เพียงแค่นี้แหละเนาะเป็นยังไงบ้างคะ ชอบหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้ากด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ก่อนนะว่าหมดหรือยังอะเหลือ Assassin เนาะใช่ไหม หมดแล้วนะเหลือเออ Assassin เหลือ support ด้วย แต่ก็คงจะหมดแล้วล่ะนะคะ คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ก็สำหรับ skin นะคะพาทัวร์ skin เนาะก็ bye bye วันนี้เอาแค่นี้แหละนะคะ bye bye ขอบคุณที่รับชมนะคะไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ